สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำแยมบลูเบอรี่นะคะจำได้ไหมว่าไปเก็บลูกบลูเบอรี่มาเมื่อวันศุกร์วันนี้วันอาทิตย์แหละได้เวลาทำก่อนที่มันจะเสียเพราะเราเก็บมาได้ตั้งหนึ่งแกลลอนนะ ที่จะทำวันนี้ก็มีแค่บลูเบอรี่นะคะ หนึ่งประมาณประมาณโดยประมาณนะน่าจะสักครึ่งกิโลนะคะแล้วก็มี น้ำตาลทรายนะคะสองแก้วไปทำกันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้ใช้น้ำนะคะไม่ได้ใส่น้ำเพราะใช้แต่น้ำตาลดูสิคะว่าบลูเบอรี่มันมีน้ำอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะเห็นปะ น้ำมันออกมาค่อนข้างจะเยอะเลย ทีนี้เราก็ต้อง ทำให้มันน้ำแห้งลงไปกว่านี้อีกอะ ตอนนี้ใช้ไฟ ประมาณนี้อะ แรงปานกลางนะคะเมื่อกี้บอกว่าประมาณครึ่งกิโลใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันน่าจะสักหนึ่งโลได้มั้งเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงเลยอะกะกะอย่างเดียว บางทีทำกับข้าวก็ขี้เกียจจะตวงใช้วิธีการชิมเอา ว่าเราชอบรสชาติไหนน้ำตาลนี่ก็เพิ่มเติมเอา ตามชอบอะค่ะ ก็นี่อาจจะไม่พอก็ได้นะมันอาจจะแบบว่าฝาดเกินไปเปรี้ยวเกินไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลแล้วก็ต้องชิมไปเติมไปนะ โอ้เนี่ยน้ำเยอะมากเลย แต่ถ้าบอกว่าเราจะเอาแต่น้ำมาทำแบบว่าเป็นน้ำซอสเอาไว้ใส่ราดไอศกรีมก็ ก็น่าจะดีเหมือนกันนะใช้สตรอเบอรี่ก็ได้นะคะอืม แยมไม่น่าจะทำยากอะไรมากมายน้ำตาลกับผลไม้เท่านั้นเองเออ ถ้ามีเวลาก็ลองทำดูแล้วก็เอามาแบ่งๆกันชมมันก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรารอให้มัน ยุบมากไปกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อทีนี้นะคะ ดูซิอ่ะน้ำลดลงไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้มัน มาถึงเท่านี้เลยนะมันลดลงไปเยอะแล้วค่ะ เราก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ ลงไปค่ะ หมดเลยสองแก้วนะคะ ผสม ที่ต้องใช้ไฟอ่อนแล้วล่ะไม่งั้นมันจะ มันจะมันจะไหม้ เราก็คนให้มันละลายไปก่อนเนาะแต่ความร้อนด้วยความร้อนของมันเองน้ำตาลมันก็จะละลายอยู่แล้วนะคะแต่ละทีนี้เราอยากให้มันละลายเร็วขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้มันติดก้นหม้อนะ ก็ผสมไปกับน้ำน้ำซอสของบลูเบอรี่นะคะ ให้มัน ละลายเร็วขึ้นแล้วก็จะไม่ติดนะ ขณะที่เราต้มบลูเบอรี่ไปด้วยนะคะ เราก็ทำการจัดการ ต้มหม้อต้มฝานะคะ เป็นการฆ่าเชื้อ เพื่อที่เราจะได้เก็บแจมเราไว้นะคะ ใช้ได้กินได้นานๆนะ อืม แต่ถ้าเราไม่ต้มเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้สักประมาณเท่าไหร่ล่ะ อืม สองสามอาทิตย์ละมั้ง อืม แต่ถ้าเราทำการฆ่าเชื้อเราก็จะเก็บไว้ได้นานมากกว่าอาทิตย์อาจจะเป็นสักสามเดือนเงี้ยนะคะ ลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วยนะ อืม เดี๋ยวเราจะต้องทำการชิม อ่า ให้ไปหาช้อนก่อน ทำไมเราถึงลืมช้อนเนี่ย ทีนี้เราก็จะชิมดูว่ามันหวานดีหรือยัง ถ้าหวานได้ใจแล้วเราก็จะ ทิ้งไปไว้อย่างนี้แหละ ให้มัน ให้มันข้น เคี่ยวจนข้น นะคะ ใส่ช้อนก่อน เห็นไหมช้อน เห็นไหม เหมือนเลือดเลยเนาะ ฮาโลวีนนี่ เอาไปทำเป็นเลือดปลอมดีกว่า เป่านะคะ เดี๋ยวลวกลิ้น หวานแล้ว หวานแล้วมันจะหวานมากไปกว่านี้อีกเนี่ย อือฮึ แต่ว่าคนที่นี่ชอบหวาน อ่ะ ช้อนใส่อ่างล้างจาน อืม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ตอนนี้แจมของเรานะ เป็นละ เหนียวเหนียวละ แต่พอเราเก็บนะคะ ให้มันเย็นแล้วมันก็จะแข็งตัวกันเป็นก้อนนะ ตอนนี้มันยัง มันยังเหลวอยู่เพราะว่าความร้อนนะคะ เราก็จะมาทำการ เอาแจมใส่โหลนะ ระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันร้อน เทน้ำออกนะคะ โทษทีนะคะ ทำคนเดียว อ่ะ จับแก้วไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ตักใส่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย Oopsie daisy โอ้ <laughs> สงสัยต้องวางอ่ะ เพราะมันหนัก เกิดการผิดพลาดได้ในเนี่ย อ่ะ เราน่าจะทำอย่างนี้เนาะ วางไว้ที่ปากหม้อ อ่ะ ทีนี้ตรงเลย ได้ละ ทีนี้เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ่า เราก็ต้องมีผ้า ผ้าเปียกๆนะใช่ไหม จัดการเช็ดขอบนะคะ เช็ดขอบนะคะ ให้มันสวยงาม แล้วเราก็ไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใส่จนล้นนะ ใส่มาถึงแค่ แค่ริมริมขอบนะ อ่าฮะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ถ้าแบบว่าหกนี่ลวกมือได้เลยในเนี้ย ระวังนะคะ โอเค เดี๋ยวนกจะทำไปให้ครบจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำการใส่ฝา น้ำกำลังจะเดือดแล้วนะคะ เช็ดฝาก่อน แล้วก็ หมุนฝาให้แน่นอนค่ะว่า มันแน่นจริงๆ นะคะ ทั้งเจ็ดกระป๋องเลย ตอนที่ต้มขวดนะคะ แล้วก็ต้มฝานี่คือปล่อยให้เดือดนะคะ เดือดปุดปุดปุดเลยนะ พอมันเดือดไปแล้วอะก็หรี่ไฟลงนะคะ จนกว่าที่จะพร้อมที่จะเอาแจมนะคะ ใส่ขวดโหลนะคะ ทีนี้เราก็จะเอา ใส่ในหม้อแล้วนะ แล้วที่ก้นหม้อนะคะ ก็มีตะแกรงรองไว้นะคะ ไม่งั้นขวดอาจจะแตกได้นะ ทั้งตอนที่เราต้ม ต้มฆ่าเชื้อนะคะ แล้วเราก็จะต้มเพื่อจะอัด ให้มันแน่นลงไปนะคะ อ่ะ ต้องค่อยๆวาง อืม เรียบร้อยนี่อัน จะได้สักกี่อันเนี่ย ดูสิ สอง น้ำต้อง ต้องท่วมนะ จะต้องเพิ่มน้ำ เห็นหรือเปล่า สาม กระเด็นนะเนี่ยดีนี่นะเพราะว่าใส่ผ้ากันเปื้อนไม่งั้น อาจจะลอง จี๊ดจี๊ดได้เลยเนี่ย อ่ะสี่ตามคาดหมายนะคะสี่ทีนี้เราก็จะต้มปุดๆเลยนะให้เดือดปุดๆอ่ะเห็นไหม สี่นะ สักสิบสามนาทีนะคะปิดฝาไปเลยค่ะ ขณะที่เราต้มแจมในหม้อนะคะเราก็จะมากินโยเกิร์ตกันดีกว่า อืม บลูเบอรี่แจมที่ทำนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ไปป้ายขนมปังนะ เราจะกินแบบว่าใส่กับไอศกรีมก็ได้นะ หรือว่าโยเกิร์ต โยเกิร์ตที่ซื้อมานะคะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ก็คือไม่มี ไม่มีพวกน้ำตาลนะคะ แล้วก็สารอื่นๆเลย อุ๊ปซี่ ถ้าซื้อโยเกิร์ตให้ลองดูที่เขาเขียนว่า โปรไบโอติก นะคะ อันนี้จะช่วยเรื่องลำไส้ระบบขับถ่ายดีๆนะ ดูสิเรา แจมของเรายังอุ่นๆอยู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก กิน กินร้อนฆ่าเชื้อ สวยนะนี่สีสวยมากๆเลยคุณ นะคะ ใส่ตามชอบใจเลยค่ะ ออกมานี้ สีสวยเลยอะ ได้ถ้วยขนมน้องวี่มาเมื่อกี้นี้เขากินขนมแล้วเราก็ อุ๊ย ขอยืมหน่อยนะ เป็นไงคะ ใช้ได้ไหม อุ๊ย อ่า อ่ะ เราก็ต้องชิมเนาะ ทำได้ก็ต้องกินได้ มันต้องกินได้อยู่แล้ว เพราะมันอร่อยมากเลย อืม ชอบ เราลูกบลูเบอรี่นะคะ ที่บอกว่า มันยังเป็น ยังมีน้ำอยู่ข้างในอ่ะ พอมันกัดเข้าไปแล้วว่าน้ำมันกระจายเต็มปากเลย แบบว่า อืม <laughs> อืม อร่อยอ่ะ ลองทำดูนะ ใช้สตรอเบอรี่ก็ได้ หรือว่าผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ลองทำดู แล้วก็ กินกับโยเกิร์ตไอศกรีมทำเองก็ได้ จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อมา อยู่ที่นี่ต้องประหยัดจริงๆนะ ของแพง อะไรทำกินเองได้ก็ต้องทำ ไม่งั้นออกบ้านตลอดอะ และยิ่ง เอ่อ โควิดเนี่ย ออกก็ลำบาก ของกินก็แพง ทำกินเองดีกว่า น้ำตาลที่บ้านก็มี ผลไม้ก็ไปเก็บเอาเนาะ <laughs> โยเกิร์ต อืม กระป๋องหนึ่งก็กินได้สักอาทิตย์หนึ่ง กินต่างไอศกรีม สุขภาพดีกว่าไอศกรีมแล้วจะบอกให้ ได้ยินนาฬิกาแล้วนะ สิบสามนาทีพอดีนะคะ ทีนี้จะเอาแจมสี่โหลเมื่อกี้นี้ เอาออกละ อืม อ่ะ ปิดกัน ใช้อันนี้ดีกว่านะ เอาเลื่อนมาใกล้ๆ เห็นดีไหมคะ อืม อ่ะ นี่นะคะ ลงไปได้อีกสาม ทีนี้มันกดไม่ลงแล้วนะ มันคือมันกดไม่ลงแล้ว มันแน่นแล้วอะ กดแล้วมันจะไม่ลงละ มันแน่นละ แสดงว่า มันซีลดีนะคะ ไม่ลงแล้วนะ กดไม่ได้แล้ว ทีนี้มันก็จะเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ อ่า ภารกิจทำแยมของเราวันนี้ก็เสร็จลงแล้วนะคะ ของอัญชลีเนาะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ นี่ แต่ถ้าเรา จะเอาไปให้เพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ตกแต่งฝาด้วยด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ เอาผ้ามาตัดนะคะ ผ้าสวยๆลายอะไรก็ได้อะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็คลุมเอาหนังยางมัดไว้ก่อนนะ แล้วก็ผูกโบ ของง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นทำช่วงปีใหม่ก็ได้เนาะ ของฝากกันแต่ไปหาสูตร สูตรอร่อยๆ ทำชิมไว้ก่อนนะ ถ้าถูกใจสูตรนั้นแล้วก็ทำไว้เยอะๆเลยก็ได้แล้วไปแจก เอาไว้ขายด้วยก็ได้นะ ใช่ไหม สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ